เองที่บ้าน
ให้ไหมคะ
นี่ค่ะเนื้อของเรา เดี๋ยวเราจิ้มก่อนจึ๊บอุ้ยแข็ง
แข็งใช่ไหม
เออ กินไม่ได้
แข็งไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน
แข็งไปจ้ะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
แม่
เดี๋ยวกินไม่เป็นอีกเดี๋ยวเสียของ
กี่วันได้อะคะนั่นนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มะรืนประมาณวัน
หนูจะกลับมาบ้านสามวันแล้วน้ำหนักขึ้นสามกิโลไม่ได้นะลูก
ดูสภาพก่อนมันไม่ขึ้นไปกว่านี้แล้วแม่
นี่กินน้ำหนักขึ้นเหมือนกันนะเมื่อก่อนผอมผอมผอมแข็งเลยอะเดี๋ยวนี้น้ำหนักขึ้นเป็นสามสี่โลเลยอะกินทุเรียนอะ
นี่ขึ้นแล้วนะแม่ค้าต้องกินเยอะๆนะเนี่ย
ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย เอาสองกล่องเลยนะคะใส่สองกล่อง เพราะว่า
ภูสวยมาก
โอ้ยหนูไอ้สี่ห้านี่ก็หนักแล้วนะ หนักสี่ห้าโล นี่ก็ใช้ได้แล้วไม่อยากหนักกว่านี้หรอกไม่อยากอ้วน
มันตัวเล็กเนาะ
เออไม่อยากหนัก
ว่าเราหาเสื้อผ้าใส่ยาก แต่หน้าทุเรียนเนี่ยไม่เคยลดได้สักที
<laughs> ความอร่อยไม่เคยปราณีครับ
เตี้ยสองโลต
<laughs>
<laughs>
ลอดอะ
อาจารย์ส่งมามานะ
ถ้าอย่างอื่นยังอดได้นะ
สองวันสามวันมาแกอาจารย์เนี่ยจะมาสั่งไว้เลย แกจะสั่งกินกรอบๆแกไม่ค่อยชอบนิ่มเอา
ไหน อันนี้เอียงวะ
เอาพี่พี่พี่ใส่พี่ใส่กล่องไง
โอ้
ใส่กล่องไง
มันไม่ค่อยมีหรอกอันนี้
ตึงไปเลยมันก็ไม่อร่อย
อันเนี้ย อันเนี้ยมันนิ่มมือแล้ว
อืม
พอดีกิน
อันนี้พอดีกิน ถ้าตึงก็อย่างนี้นะครับถ้าตึง
มันจะมีสองระดับมีมีมีกรอบมีนิ่ม
ตึง
กรอบข้างนอกนิ่มข้างใน นิ่มนิดนิด
แต่ไอ้ที่กรอบข้างนอกเอ้ยแข็งข้างนอกนิ่มข้างในนะหายากครับ
ยาก ถ้าพรุ่งนี้อาจจะได้กินนะเนี่ย
อืม ไม่เออใช่ ถ้ามันสุกนะถ้าเอาไปไว้ไว้นะ ไม่ได้กินหรอก
แต่เนื้อสวยเนื้อ
ถ้าไม่เอาไปไว้ไม่ได้กินแล้ว
พรุ่งนี้ก็มายืนเฝ้าหน้าร้านไง
แง่
<laughs>
<laughs> พ่อค้าเปิดหรือยังพ่อค้าเปิดหรือยัง
ลูกค้าลูกค้าขนาด เขาอยู่ไอ้อะไรนะบางกะดีเหรอแถวบางกะดีเขามานี่ถึงนี่ยันนี่เลย เพราะว่าในกรุงเทพโคตรแพงเลย ร้อยเจ็ดร้อยหกไม่ลดเลย
นี
เดี๋ยวแถมให้เป็นลู่ กไปเลย
อันนี้สวย
อืมให้เป็นลูกไปเลย เพราะว่าซื้อเยอะ
ทำไมมีแต่คนจ้างลดน้ำหนัก ทำไมไม่มีคนจ้างเพิ่มน้ำหนักมั้งวะ มันจะง่ายมากเลยนะ
เลยอ่ะ
อืม ลูกนี้ ลูกนี้แหละ ลูกนี้แหละที่ ที่กำลังจะน่ากิน บ้านใครไม่มีหมอนหนุนหัวมารับตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่หมอนครับอันนี้ทุเรียน
จะเปียกบางมากเลย ได้มาสามเที่ยวนี้แหละได้เนื้อเปียกบางดีมากเลย
ทุเรียนหมอนทอง
ลูกค้าชอบมากเลย มาสองสามรอบเนี่ย รอบแรกๆสองรอบ
อันนี้นะคะ วันนี้ลูกสาวเลี้ยงนะคะ มื้อเย็น มื้อเย็นของเรานะคะ คือทุเรียนสองกล่องนี้ สองคนแม่ลูกเรารอดไหมลูก
น่าจะสามโลอ่ะหนูว่า
เหรอลองชั่งดิ
เอาข้างเนื้อได้ไหมคะ
อันนี้ชั่งเนื้อชั่งเนื้อ ชั่งเนื้อว่ามันกี่กิโล
แป๊บนึงยังยัง
เอาช่างดูเลย
อ่ะชั่ง เมื่อกี้น้ำหนักมาเท่าไหร่นะหกโลป่ะ
เนี่ย
สองโลสี่
สี่
สองโลสี่นะคะ
จุดเก้า
เกือบสองโลครึ่งแล้วแหละ
สองโลครึ่ง
เอาให้มันรู้ละดำรู้แดงกันไปเลยนะคะเย็นนี้ นี่ค่ะทุกคน ทุเรียนยั่วๆจ้า สองกล่องใหญ่ๆไปเลยนะคะ มาค่ะมากินด้วยกันจ้ะ รับค่ะทุกคนรับ <laughs> หมูสับป้อนแล้วนะทำไมไม่มีคนกิน อืม เมนูกรอบนอกนุ่มในนะคะ ทุเรียนเขาเป็นทุเรียนที่ไม่ไม่ได้ชุบน้ำยานะคะ เป็นทุเรียนที่ปล่อยให้สุกเองตามธรรมชาติ ซึ่งลูกหนึ่ง แต่ละภูเขาจะสุกไม่เท่ากัน บางภูก็จะนิ่ม บางภูก็จะแข็งนะคะ ส่วนภูนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็จะมีอยู่ภูหนึ่งที่นิ่มนะคะ อือหือ ยั่วๆกันไปเลยค่ะ มื้อเย็นนะคะ วันนี้งดข้าว งดข้าว กินทุเรียนแทน อือหือ สุดยอด เอาไก่ย่างห้าดาวมาแลกก็ไม่ยอม ถ้าคลิปนี้ไปทำร้ายใครโมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ขอไปจัดการก่อนนะคะ